สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้บ่าวแกะสิไปนาพี่น้องเดี๋ยวถึงทางไปนาบ้านบ่าวแกะเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านเมืองแสนเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะเอ่อนี่ก็เป็นทุ่งนาพี่น้องเออทุ่งนาเมืองแสนเนาะไปเป็นถนนเมื่อก่อนเป็นถนนลาดยางนี่พี่น้องเออเป็นถนนลาดยางพี่น้องตอนนี้ยางเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่ดินแดง อันนี้คือทางไปนาเนาะทางอยู่ในบ้านทางไปนาบ่าวแกเองเนาะอืม ก็สิขับไปเสียพี่น้องอืมทางตัวนี้ก็ยากแรงพี่น้องเพราะมันยางมันหายไปเบิดพี่น้องเออเพราะว่าเพิ่นลาดยางเมื่อก่อนก็เป็นเป็นถนนลาดยางเดะแต่ตอนนี้ยางบ่มีแล้วเพราะว่ามันก็หลายปีเนาะแม่เนาะเป็นสิบปลายปีแล้วพี่น้องที่เพิ่นลาดยางพี่น้องตอนนี้ก็เบิดละอืมเพิ่นก็บ่ได้ซ่อมแซมเนาะบ่รู้นำเพิ่นว่าเป็นจั่งใดคือบ่ซ่อมแซมก็ทางไปนาพี่น้องเออบ่าวแกสิไปช่วยพี่น้องญ้อเรือนเนาะพี่เนาะเอ่อย่อหาเนาะอยู่ลาวนี่ก็สิหากันพี่น้องหากันก็ญ้อเรือนญ้อหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเฮ็ดแบบสามัคคีกันพี่น้องเนาะเออก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็บ่ไกลพี่น้องขับรถประมาณสี่ห้านาทีแหละพี่น้องเอ่อบ่าวแกถ่ายคลิปอันนี้ก็เป็นบ่อนเขาเฮ็ดทาสเฮ็ดหยังเนาะอือเขาก็เฮ็ดทุ่งนาซี้พี่น้องไปเลยอืมเป็นทุ่งนาทุ่งนาใหญ่พี่น้องไปเรื่อยๆไปเป็นทุ่งนาไปตามริมทางนี่เป็นทุ่งนาเบิดพี่น้องเอ่อตอนนี้ คนก็มาปลูกเรือนปลูกซานหลายเนาะตอนนี้เนาะหลายแรงตอนนี้อืมคนก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเมื่อก่อนนี่บ่มีเรือนคนเลยเดะเขตนี้พี่น้องเออมีเรือนสองสามหลังเนาะเมื่อก่อนนี้มีเรือนสองสามหลังอยู่แถวนี้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าหลายแรงเบิ่งเอาพี่น้องเริ่มออกมาอยู่ทางเส้นนี้หลายพี่น้องก็เฮ็ดใหม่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 เรือนเนาะบางคนก็ไปหาเงินอยู่ไทยอยู่เทยมาเฮ็ดอ่าส่วนมากก็สิไปหาอยู่ไทยเนาะก็เบิ่งเอาพี่น้องอยู่ลาวอยู่ประเทศลาวเด้อนี่อือถามว่าเจริญบ่มันบ่เจริญดอกพี่น้องแค่ส่ำนี้แหละพี่น้องมาเกิดมาสามสิบปีก็ยังคือเก่าอยู่มันสิเจริญหยังเนาะอืมเบิ่งเอาบ่คือพวกขี้โม้ดอกพี่น้องเอ้ยอยู่นั่นลาวเจริญกว่าไทยจั่งซี้บ่าวแกเคยไปอยู่ไทยเนาะก็เบิ่งเอาซะเนาะนี่ตอนเช้าเด้อพี่น้องบ่าวแกไปประมาณหกโมงเนาะตอนนี้ถ่ายอยู่ประมาณหกโมงหน่อยๆเออพี่น้องถามว่ามีภูเขาบ่ก็มีภูเขาหลายลูกเด้พี่น้องเท่าใดยี่สิบเก้าลูกบ่ภูเขาในในดอนโขงเด้อพี่น้องเด้อนี่ดอนโขงเด้อถนนหนทางเป็นเสียพี่น้องเป็นถนนดินแดงเนาะอืมเป็นถนนดินแดงบ่มีอ่าเมื่อก่อนนี้มันก็เป็นลาดยางเบิดเดะขี่รถสะดวกสบายแต่ตอนนี้ยังเป็นจั่งซี้พี่น้องอืมไปเลยเนาะ เรือนคนก็หลายเด้อพี่น้องเออหลายแรงตอนนี้ คนก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องไปบ้านเรือนมันก็แออัดเนาะคนก็บ่ค่อยเข้ามา มาอยู่กันหลาย เราก็สิไปญ้อเรือนช่วยเขามื้อนี้ก็ ค่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม ถามว่าไกลบ่ก็ไกลเติบอยู่แต่ว่าก็ บ่มีคลิปคือไกลอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าขับรถจริงๆประมาณสักห้านาทีก็ฮอดแล้ว อ่าจากในบ้านบ่าวแกะไปนานี่ ประมาณสิบนาทีก็ฮอดแล้วจากจากถนนใส่เนาะ อืมเอาข้างทาง แต่ก็มีไฟฟ้าเบิดไฟฟ้าเนาะ เออเป็นทุ่งนาเบิดแล้วแถวนี้พี่น้องเป็นทุ่งนาช่วงนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาเนาะเนาะนาปีพี่น้อง แต่ก็มีนาจีนเดะนาจีนอยู่ข้างเนาะ นาจีนอยู่เป็นสางเบียร์พี่น้องว่าเพิ่นขายเบียร์นะขายส่งเนาะเพิ่นเนาะเป็นสางเบียร์คือกันเอ่อโรงงานเบียร์บ่แม่นโรงงานเขารับมาต่อเนาะ รับมาขายต่อแต่ว่าหลาย เป็นทุ่งนาเนาะ เป็นทุ่งนาข้างหน้านี่ก็เป็นนาบ่าวแกเนาะ เป็นนาบ่าวแกเองนี่ล่ะ ที่ล้อมรั้วไว้เนาะแนมเห็นบ่เนาะเออมันมีรั้วอยู่เด้พี่น้อง ล้อมรั้วไกลแนมไป ยาง แนมเบิ่งถนนนี่ยางบ่มีเลยเดะ <laughs> มีแต่ดินแดงเลยพี่น้องแต่ก่อนเป็นลาดยางในทางไปนานี่ อืมเป็นทางไปนา เดี๋ยวนี้บ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ขับยากหน้าฝนก็ มันก็บ่บ่เป็น ตมปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันมัน มันแน่นเนาะแม่นเนาะ มันแน่นมันก็เป็นหินธรรมดาหน้าฝนก็บ่ลำบากปานใดดอก ก็ เมื่อก่อนมันก็ขี่ลาดยางก็ไวกว่าเนาะพี่น้องไปมาสบาย อันนั้นเป็นนาจีนเด้พี่น้องอืมเป็นนาจีนเนาะ คนจีนเพิ่นมาเช่านาของของคนลาวบ่แกก็บ่รู้ดอกนาบ่แกบ่ได้เขาเช่าเนาะ นาบ่แกก็ แล้วแต่คนลาวคนใดสิให้เขาเช่าก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าคนบางคนเขาก็บ่ได้ให้เช่าอันนี้ของจีนเนาะ ของจีน นาจีน นาจีนนาลาว แต่ว่าคนลาวให้จีนเช่า ก็บ่ให้ปีเท่าใดก็บ่จักกันเนาะบ่แกบ่เคยให้เช่าเทื่อ บ่ให้เช่านะ ให้เท่าใดก็บ่ให้เช่าพี่น้อง <laughs> ก็เป็นคลองชลประทานเขาเนาะคลองชลประทานนี่ข้างหน้าบ่แกเห็นบ่ อันนี้เป็นคลองชลประทานเพิ่นเอาน้ำขึ้นใช้เนาะ ก่อนคนลาวไปเฮ็ดนาก็จะได้จีนเฮ็ดนาเบิด เบิด มาก เฮือนคนนี่ก็บ่าวแกก็รู้จักเกือบทุกหลังคาเรือนพี่น้องเฮือนหมู่เฮือนกันนี่ล่ะ ส่วนมากสิหาเงินมาแต่ไทยมาเฮ็ดพี่น้อง แถวเฮือนนี่หลังที่แนมเห็นนี่ก็เป็นมาเงินมาแต่ไทยนะ เงินมาแต่ไทย เออ เบิ่งเอา บ่าวแกก็ไปซอยเวียกเนาะพี่น้องนี่มาฮอดงานเวียกก็เลยพี่น้องมาย่อเฮือนพี่น้องมื้อนี้ อ่าบ่าวแกมาย่อเฮือนเนาะเออเบิ่งเอา ก็สิจั่งซี้แหละ อืม เนี่ยหากันพี่น้องย่อย่อเถียงหลังนี่พี่น้องบ่แม่นเฮือนหรอกพี่น้องเป็นเถียงนาพี่น้อง อ่าเพิ่นสิย่อไว้ไว้ฝั่งนี้เนาะเพิ่นก็หาคนในบ้านนี่แหละมาประมาณ สามสี่สิบ คนพี่น้อง เพื่อสิมาย่อซอยกันเด้เออย่อย่อยกขึ้นบ่อนเก่าบ่อนนี้นะพี่น้องอ่า มาซอยกันซี้ล่ะพี่น้องอืม เขาหากันพี่น้องบ่ได้จ้างจักบาทเด้พี่น้องหากันเนาะ หากัน อันนี้ คนก็เริ่มมาเนาะตอนนี้บ่าวแกก็มาประมาณหกโมงหน่อยๆเนาะคนก็เริ่มทยอยมาเนี่ยเขาหาตอนเช้าก็มาตอนเช้าเนาะ อืมปึ๊บ แล้วก็นี่เป็นทุ่งนาพี่น้อง อยู่ทุ่งนาเด้บ่ได้อยู่ในบ้านเด้อยู่ในบ้านบ่าวแกก็ลงอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง <coughs> มาแล้วก็ซอยกันเด้อพี่น้องหากันซอยกันเนาะเออบ่ได้ อิหยังดอก เพิ่นถมดินใหม่พี่น้องเพิ่นถมดินใหม่เนาะนาพี่น้องกันนี่ล่ะ เพิ่นถมดินแล้วเพิ่นก็ย่อเรือนหลังนี้นะเถียเอ่อเถียงนานะเพิ่นน่ะบ่แม่นเรือนเนาะเรือนเพิ่นอยู่ในบ้านเนาะอันนี้เป็นเถียงนาเพิ่นเด้ เพิ่นสิย่อขึ้นมาไว้บ่อนถมดินเนาะอืมเพิ่นสิเอาตรงนี้เฮ็ดบ่อหยังก็ว่าไปถมใหม่บ่หรือจั่งใดเนาะ อืมก็ต้องย่อโอ้หนักแรงพี่น้องต้องใช้ประมาณ สามสี่สิบ คนยกขึ้น กว่าสิได้เนาะพี่เนาะ แม่นเรื่องง่ายๆเด้อืม
เอารอดเอารอดเอารอดบ่ยากดอก
ซอยกันพี่น้อง เฮ็ดแล้วเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้กินเด้อพี่น้องเออกินข้าวกินน้ำสามัคคีกันเนาะอืม อ่าเพิ่นก็แต่งข้าวแต่งน้ำให้กินจั่งซี้ล่ะมากินนำเพิ่นเนาะบอกมากินแต่เช้าพู้นว่ามาแต่เช้าบ่แกมาแต่หกโมงพู้นเนาะอัดคลิปมาเลยพี่น้องอืม มาบาดก็โหลดคลิปยากพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องอยู่ลาวเด้อพี่น้องครับไปบ่ลาวๆนี่แหละพี่น้องบ่มีหยังมากมายดอกมีแต่เฮ็ดต้ม ซี้นงัวซี้นหยังซี้ล่ะพี่น้องอืม ไปบัดนี้ก็สิกินข้าวก่อนพี่น้องก็ ขอบคุณซุผู้ซุคนที่รับชมรับฟังก็ เนาะเอ่อบ่าวแกก็คอแหบพี่น้องเอ้ยไปเบิดมื้อเมื่อวานนี้เนาะไปย่อเรือนเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง เออ